การกรวดน้ำคือการอุทิศส่วนกุศลให้แก่บรรพชนและสรรพสัตว์ทั้งหลายที่สิ้นชีวิตไปแล้วหลังจากพิธีบำเพ็ญกุศลต่างๆทั้งงานพิธีเป็นมงคลและงานอวมงคลซึ่งมีความเป็นมาดังนี้ในสมัยพุทธกาลพระเจ้าพิมพิสารได้ถวายเวฬุวันให้เป็นวิหารที่ประทับของพระพุทธเจ้าซึ่งถือเป็นวัดแห่งแรกในพระพุทธศาสนาแต่ไม่ได้ทรงอุทิศให้แก่พระญาติที่ล่วงลับไปแล้วตกกลางคืนพระเจ้าพิมพิสารทรงบรรทมตกดึกทรงสุบินเห็นพวกเปรตมากหน้าหลายตามาปรากฏตัวขอส่วนบุญ รุ่งเช้าพระองค์จึงได้นำความไปกราบทูลสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระบรมศาสดาจึงตรัสให้พระเจ้าพิมพิสารทรงถวายทานแด่พระสงฆ์พร้อมให้ตั้งจิตอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลแก่พระญาติที่ล่วงลับไปแล้วตกกลางคืนพวกเปรตมารมาปรากฏอีกครั้งนุ่งผ้าเรียบร้อยหน้าตาแจ่มใสและมาขออนุโมทนาในส่วนบุญที่พระเจ้าพิมพิสารทรงอุทิศไปให้ซึ่งประเพณีของไทยจึงมีธรรมเนียมการกรวดน้ำเพื่อเป็นสัญลักษณ์ของการอุทิศส่วนกุศลให้แก่ผู้ล่วงลับไปแล้วและได้ใช้เป็นธรรมเนียมปฏิบัติมาจนถึงปัจจุบัน การปฏิบัติการกรวดน้ำของผู้ที่เป็นประธานคือการให้รินน้ำจากเต้า เมื่อพระสงฆ์รูปแรกเริ่มสวดยะถาวริวหา
ยะถาวาริวหาปุราปะริปุเรนติ
และพระสงฆ์รูปที่สอง
มณิโช
รับคำว่าสัพพีติโย
ติระ ยะถา ติโย วิวัช
ให้ผู้ที่เป็นประธานเทน้ำที่เหลือในเต้าให้หมดแล้วประนมมือรับพรจากพระสงฆ์และการกรวดน้ำไม่ควรเอามือเกาะชายผ้าหรือส่วนร่างกายของผู้ที่กรวดน้ำสำหรับผู้ไม่มีน้ำกรวดก็เพียงให้ประนมมือตั้งจิตอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้แก่ผู้ที่ล่วงลับไปแล้วก็นับว่าการทำบุญนั้นสำเร็จตามเจตนารมณ์แล้ว การเชิญที่กรวดน้ำ ศาสนพิธีกรมีพิธีปฏิบัติดังนี้เมื่อประธานพิธีได้ถวายจตุปัจจัยไทยธรรมหรือพระสงฆ์ชักผ้าบังสกุลเรียบร้อยแล้วศาสนพิธีกรพึงเชิญที่กรวดน้ำด้วยมือทั้งสองโดยใช้จับด้วยมือซ้ายให้มั่นคงแล้วใช้มือขวาประคองไว้เดินเข้าไปหาผู้เป็นประธานพิธีเมื่อเข้าไปใกล้ในระยะที่พอสมควรให้แสดงความเคารพผู้เป็นประธานพิธีพระสงฆ์เป็นประธานให้ศาสนพิธีกรแสดงความเคารพด้วยการยืนตรง และเข้าไปหาผู้เป็นประธานพิธีก่อนถึงผู้เป็นประธานพิธีประมาณ สองถึงสาม ก้าวให้ศาสนพิธีกรนั่งคุกเข่าและเดินเข่าเข้าไปให้ผู้เป็นประธานในพิธีเมื่อถึงประธานพิธีให้นั่งคุกเข่ามือทั้งสองถือที่กรวดน้ำให้เยื้องไปทางซ้ายของประธานพิธีเล็กน้อยไม่ชิดหรือห่างไป
ยะถาวาริวหา
ถือเที่ยวรองรับน้ำกรวดไว้ด้วยมือทั้งสอง โดยใช้มือซ้ายจับที่กรวดน้ำให้มั่นคง เพราะต้องเตรียมพร้อมในการที่จะปล่อยมือขวาจากที่รองรับน้ำกรวด เพื่อรับเต้ากรวดน้ำจากผู้เป็นประธานพิธี เมื่อประธานพิธีเทน้ำกรวดจากน้ำเต้าหมดแล้ว ศาสนพิธีกรปล่อยมือขวาจากที่รองรับน้ำกรวด เพื่อรับเต้ากรวดน้ำจากประธาน ด้วยการหงายมือขวาออก ไปรับเต้ากรวดน้ำ แล้วนำเต้ากรวดน้ำมาชิดกับที่รองรับน้ำกรวด เดินเข่าถอยหลังออกประมาณ สองถึงสาม ก้าว ลุกขึ้นยืนแสดงความเคารพผู้เป็นประธาน หมุนตัวหรือกลับหลังเดินออกไปทางท้ายอาสนะสงฆ์ เมื่อนำน้ำกรวดออกหมดแล้วนำไปเทต้นไม้ด้วยอาการเคารพ
พลัง